สวัสดีครับผมเชฟคิเลอร์พาร์คนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งวันนี้มาในช่วงนักเตะไทยในต่างแดนวันนี้ขอเสนอเรื่องนิว ฐิติพันธ์ได้พักในนัดที่ 7 ศึกเมจิยาสุดะ J1 นะครับได้เปิดฉากขึ้นมาในนัดนี้ก็เป็นนัดที่ 7 แล้วสำหรับเจ้านิว ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็ถือว่าทำเซอร์ไพรส์มากซึ่งเขาได้ลงตัวจริงตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดที่ 6 นี้ทำให้นัดที่ 7 นี้ไม่มีรายชื่อเขาเป็น 11 ตัวจริงเนื่องจาก 6 นัดที่ผ่านมาเจ้านิว ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำศึกหนักมาตลอดสมชื่อกับฉายาว่าเป็นนักเตะไดนาโมวิ่งแบบไม่มีหมดทำให้เจ้านิว ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์มีอาการล้าทางกุนซือใหญ่อย่างโทโมฮิโร่ คาตาโนะซากะจึงสั่งพักนักเตะคนสำคัญของสโมสรรายนี้ซึ่งจะเก็บไว้ใช้ในศึกใหญ่ที่จะบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้าในวันเสาร์ที่ 20 เมษายนเวลา 14.00 น.ตามเวลาของประเทศไทยนะครับซึ่งในนัดล่าสุดสโมสรน้องใหม่อย่างโออิตะไตรนิตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวากาตะเซนไดถึงแม้ว่าเจ้านิวจะไม่มีรายชื่อใน 11 ตัวจริงแต่เขายังมีรายชื่อเป็นตัวสำรองนั่งดูแท็กติกของโค้ชที่วางให้กับทีมซึ่งทางเจ้าถิ่นอย่างสโมสรโออิตะไตรนิตะก็ตบเอาชนะสโมสรวากาตะเซนไดไปได้2-0 โดยกองหน้าดาวซันโวของทีมอย่างฟูจิโมโตะก็ยังคงอันตรายเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเขาจะยิงไม่ได้ในนัดนี้แต่เขาก็มีรายชื่อเป็นคนทำแอสซิสต์ให้กับสโมสรน้องใหม่อย่างโออิตะไตรนิตะในลูกที่ 2 สมแล้วที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของทางเจลีกถ้าแฟนบอลท่านใดอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมของฟูจิโมโตะก็ย้อนกลับไปดูคลิปท้ายๆนะครับเพราะว่าผมได้ทำลงไปแล้วกับกองหน้าตัวเก่งที่คุณยังไม่รู้ของโออิตะไตรนิตะต้องบอกว่ามาแรงเสียเหลือเกินสำหรับน้องใหม่อย่างสโมสรโออิตะไตรนิตะในปีนี้ถึงพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 5 นัดโดยแพ้แค่เพียง 2 นัดเท่านั้นตอนนี้มี 15 แต้มรั้งอันดับ 3 ของหัวตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทางกุนซือใหญ่อย่างโทโมฮิโร่ คาตาโนะซากะก็ไว้ใจเจ้านิว ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์แบบ 100% แล้วต่อไปขึ้นอยู่กับผลงานของเจ้าตัวแล้วว่าเจ้านิว ฐิติพันธ์จะรักษาผลงานของตัวเองและรักษาสุขภาพตัวเองไม่ให้เจ็บในนานสักแค่ไหนถ้าเกิดว่าพลาดเจ็บไปแล้วการที่จะกลับมาติดเป็นตัวจริงมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเจลีกมีความเป็นมืออาชีพมีมาตรฐานสูงการแข่งขันในทีมสูงจึงต้องบอกว่าเด็กเส้นไม่มีอย่างแน่นอน วันนี้ทางช่องเชฟปรุงบอลไทยก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้กับทางแฟนบอลได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับพูดมากไปมันก็จะเจ็บคอผมเชฟคีเลอร์พาร์คได้กลับมาเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ